พี่เอียดเอต่อชาวเผ่าแม่และเตรียมการให้ส้มเกียรติสักนิดนะดำเนินการเลยเออประธานก่อนประธานที่มาถอดผ้า <coughs> ไม่เอาไม่เอาผู้ว่าฉันติดต่อโจไบเดนไว้แล้วของสหรัฐมันต่อชาวบินลงอ่าเขาไม่ลงสนามบินคือบินผ่านร่างกาวัดปุ๊บแกโดดลงเลยให้ออทอเตรียมการหลับไปกันค่ะชวนประธานฝ่ายสงฆ์พี่เอียด เอามาใส่เถอะนะนี่เอ๋แกมาหลักโดกแม่ฉันไปทำไอ้กูมานใช่เลยเออเชิญพอฐานจองวัดมองนี่แหละคนบ้านเล่าแกแก๊งอ่ะแกช่วงอภิญญาแกเหาะได้ให้เหาะไปจากพาดไรเลยเออให้ไอ้แขกตะลึงตึงตังไปเลย ส่วนกำพลิกปีเอียดอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่เลี่ยนบาทเลี่ยนห้าเลี่ยนสิบกระจอกไปงานจูลี่ เติ้นไปเซอร์เลี่ยนมาแต่พอฉันสั่งเซอร์เลี่ยนจากชุมพรกับนครมาแล้วเมื่อนน้วยอ่าห่อดาดแก้วห่อพาแก้วเรียบร้อยนะโยนไปเลยเมื่อนน้วยอ่าให้เขาหลับกันไปเลย ส่วนบอกแล้วไม่แจกเลี้ยน ฉันเบิกเบี้ยมามาล้านหนึ่งแล้วชายใบพันล้านอ่าใบพันล้านหนึ่ง โพกติดกับกอนหินกอนห้าสิบโลโยนมาเลยจากรถเทรลเลอร์อ่าใครหลับได้ถ้าไม่ขอฮักเก๋าไปเลยจุลี่แจกเต็มทีนั่นแหละ ของจำรวยเนี่ยพี่เอียดแจกลอมแต่ว่าพี่เอียดฟังแล้วมันจะเป็นของธรรมดาใช่ไหมแต่ของเราไม่ใช่ลอมเอียดเอียดนะเราแจกลอมไก่ทอดให้เขาแบกล็อกไปเลยเพราะว่าเขาได้ไปต่อยอดค่ายไก่ทอดค่ายกล้วยแขกอะไรได้พี่เอียดเข้าใจไหมเราคิดการไกลเราให้อนาคตเขามันค่ะ ส่วนเรื่องแกงเลือพี่เอียดขาน้องบอกเลยมันตกเข้าคอนเซปต์เลยเพราะเราประหยัดมากงานเราถึงไม่มีใครหลักแกงได้เลย สุดท้ายแกงเลือมาพี่เอียดให้คนงานให้แม่แม่ครัวตักใส่ถุงนะแล้วถึงมาตั้งโต๊ะไว้ที่ไอ้ทางลงเมนะคนวางดอกไม้จันทน์เซ็ตเราขายถุงยี่สิบเพียดอ่าเขาจะมาซื้อกลับไปกินในบ้านได้ทุกๆแกงเลยอุ่นทักที่อันไหนบูดแล้วก็มาอุ่นทักที่อันลาไม่พลือค่ะ อืมส่วนเรื่องของคนที่ไม่ช่วยงานเพียดหรือช่วยไม่ถึงยอดตามที่เราไปช่วยเหมือนหนาซองเนี่ยเราช่วยงานเข้าห้าลอยเขาช่วยเราซ่องลอยรวบรวมทุกรายชื่อคนที่บอกเลยไม่มากันขึ้นไวนิ้วแต่เสียแยกเลยติดลูกกันค่ะพี่เอาเอาเท้าตึกไปยกเลยพี่เอียดส่วนยังไม่มาช่วยไม่มาแก้ตัวเราเราไปขอตามบ้านเก็บเผื่อหมดทุกคนค่ะพี่เอียดช่วยกันนะต่อเช้าให้ส้มเกียรติที่อ่าเดี๋ยวระว่างนี้เตือนประสานงานโจไบเดนมาเลยเพราะฉันติดต่อไว้แล้วให้แกบินออกได้เลยค่ะค่ะ